เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับในการใช้โหมดถ่ายวิดีโอนะครับในการใช้กล้องหน้าในการถ่ายตอนนี้นะครับ ใช้กล้องหน้าอยู่นะ แล้วก็เราจะลองดูว่าในการทำ vlog นะครับด้วยกล้องหน้าของเรานะครับ ในตัว s ยี่สิบสี่ Ultra นะครับสามารถทำได้ดีแค่ไหนนะครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะเปิดที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับเดี๋ยวจะลองเดินดูนะครับว่า การสั่นของตัว สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองมาเดินดูเลย นี่นะครับ สมมติว่าถ้าเราเดิน vlog ไปเรื่อยนะฮะแล้วก็เดินแบบนี้เดินไปเรื่อยแบบนี้ นะครับ ในนี้เป็น สามสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ ไป อ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็เปิดในส่วนของโหมด Beauty ด้วยนะครับ หน้าเนียนซับเจ็ดนะครับ เปิดอยู่ตอนนี้นะฮะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส ในสภาวะแสงตอนเช้านะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ หกสิบ เอฟ พี เอส กันนะครับนะครับ เรามาดูที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ในความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ เราลองดูว่า เอ่อ มันสามารถใช้งานได้โอเคไหมนะครับ ดีแค่ไหน มา เดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยนะครับ จำลองสถานการณ์จริงเลย สมมติว่าถ้าเราเดิน vlog ไปเรื่อยนะ นะครับ แล้วก็เดินถ่ายแบบนี้ด้วย ลองดูนะครับว่าการสั่นเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมลองหมุนนิดนึงนะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ลื่นไหลดีมากเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันที่ โฟร์ เค กัน อันนี้นะครับก็จะเป็นความละเอียดที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับว่าระหว่างที่เราเดิน vlog ไปเรื่อยเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ นี่ครับ เราก็เดินถ่าย vlog ไปเรื่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่ หกสิบ เอฟ พี เอส กัน อ่ะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความละเอียดที่ โฟร์ เค นะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินดู จะสังเกตเห็นนะครับว่า smooth มาก นี่นะฮะ ไป เดินไป การสั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูดู นะครับ ว่าเราสามารถนำไป vlog ได้อย่างราบรื่นไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะเข้าในโหมดของ Portrait Video นะครับ จะดูว่าการละลายหลักฉากหลังเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมใช้ความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เดี๋ยวลองจะลองเดินดูนะครับ ว่ามันสามารถตัดฉากหลังได้เนียนแค่ไหน ไปนะครับ ไปดู Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส กันเลย นะครับ เราก็เดินไปเรื่อยเนาะ จำลองสถานการณ์การ vlog จริงๆเลยนะครับ ว่ามันสามารถตัดฉากหลังได้เบลอแค่ไหนได้เนียนแค่ไหนนะครับ อันนี้คือ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ โอเคครับ นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่ความละเอียด โฟร์ เค กันนะครับ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ในโหมด เอ่อ Portrait Video นะครับ เราจะสามารถเปิดได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เนาะ นะครับ เดี๋ยวลองเดินดูนะครับว่าความลื่นความไหลของวิดีโอเป็นอย่างไรบ้างใน โฟร์ เค นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ตัดฉากหลังได้เนียนแค่ไหน เรามาลองดูกัน อ่ะ เป็นไงบ้างครับ อ่ะ อันนี้จำลองสถานการณ์จริงเลยครับ แล้วก็ใช้มือเปล่าๆนะครับ handheld นั่นเองนะครับ ในการเดินถ่าย vlog นะครับ กันสั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ความละเอียด โฟร์ เค นะครับ นี่ โอเคครับ